ครับ สวัสดีครับ ทนายณัฐนะครับ ไม่มีสัญญาจ้างสร้างบ้าน ไม่มีสัญญากับผู้รับเหมากับนายช่าง ตกลงกันด้วยปากเปล่า ให้สร้างบ้าน ให้ต่อเติมบ้าน ต่อมาจ่ายเงินแล้ว นายช่างผู้รับเหมาเทงาน ทิ้งงาน ทำงานไม่เสร็จ ผู้ว่าจ้างเจ้าของบ้านจะฟ้องร้องดำเนินคดีโดยไม่มีสัญญาได้หรือไม่ ค่าดำเนินคดีต่างๆ จะต้องเสียหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ อย่างนี้นะ ผมจะเล่าให้ฟังก็คือว่า เมื่อเราตกลงกับผู้รับเหมา งานก่อสร้างตกลงกับนายช่างที่เขาจะมาสร้างบ้านให้เราเนี่ย เออ คือปกติแล้วก็ควรจะทำสัญญาจ้างกันนะครับ แต่เอาละเมื่อเราไม่ได้ทำสัญญาตกลงกันด้วยปากเปล่า จะทำฐานราก จะทำคานชั้นบน จะทำแบบชั้นเดียวสองชั้น ก็แล้วแต่ความสุขของเจ้าบ้าน ก็แล้วแต่จินตนาการ ก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ที่จะสร้างกันได้ แต่ปรากฏว่าเมื่อเราจ่ายเงินบางส่วนให้กับนายช่างให้กับผู้รับเหมาไปแล้ว ปรากฏว่าผู้รับเหมาเขาก็ทำครับ แต่ทำไม่เสร็จ ทำครึ่งๆกลางๆ อ่ะเทคานล่างบ้าง ขึ้นตอหม้อไว้บ้าง ขึ้นคานไว้บ้าง ขึ้นเสาไว้บ้าง ผูกโครงเหล็กไว้บ้างอย่างเงี้ย ค้างไว้อย่างเงี้ยครับ ยังเหลืองานที่จะต้องทำต่อไปอีกเยอะแยะเลย แต่เงินเนี่ยรับไปแล้ว อ่า แล้วก็ไม่สร้างให้เสร็จ อย่างเงี้ย ถามว่าเจ้าของบ้านหรือผู้ว่าจ้างทำบ้านเนี่ย สร้างบ้านเนี่ย ท่านสามารถฟ้องร้องกับตัวผู้รับเหมาเองได้หรือไม่ โดยไม่ต้องว่าจ้างทนายความ คดีพวกนี้นะครับ เป็นคดีผู้บริโภค ซึ่งคดีผู้บริโภคเนี่ย ไม่จำเป็นคดีลักษณะของการจ้างทำของเนี่ย อ่า เราตกลงเพียงแค่วาจากับผู้รับเหมา กับผู้ที่กับนายช่างที่เราจะสร้างเนี่ย วาจาแค่นี้ถือว่าสามารถใช้พยานหลักฐานอย่างอื่นเนี่ยประกอบ แล้วก็ฟ้องร้องบังคับคดีกันเองได้ ตัวผู้ว่าจ้างตัวเจ้าของบ้านเนี่ยครับ ไปที่ศาลครับ อ่า ติดต่อกับเจ้าพนักงานคดี เล่าข้อเท็จจริงให้เขาฟัง สามารถฟ้องด้วยตนเองได้นะครับ อืม ค่าใช้จ่ายมีไหม ค่าใช้จ่าย ค่าธรรมเนียมศาล ค่าส่งหมายต่างๆ คดีลักษณะประเภทนี้เป็นคดีของตัวผู้บริโภค ซึ่งเราเจ้าบ้านเราเป็นผู้ว่าจ้าง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ค่าส่งหมาย ค่าธรรมเนียม ค่าขึ้นศาล ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เขาให้สิทธิ์กับผู้บริโภคนะ หลายๆท่านเนี่ยยังไม่ทราบว่าสิทธิ์ตัวนี้เนี่ยมีนะ เมื่อสิทธิ์ เมื่อกฎหมายให้สิทธิ์แล้ว เมื่อกฎหมายอำนวยความสะดวกให้กับตัวผู้ผู้บริโภค ให้กับตัวผู้ว่าจ้าง ก็ใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ ฟ้องด้วยตนเองได้ เขาจะมีที่ศาลจะมีเจ้าพนักงานคดี เขาเรียกว่าเจ้าพนักงานคดี คอยเขียนคำฟ้อง คอยแนะนำต่างๆ ถ้าเราเป็นคนที่ว่ายากจนเนาะ เออ ขัดสนแล้วล่ะ เอาเงินไปลงทุนกับช่างหมดแล้วอย่างเงี้ย สามารถ ให้ทางเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยดำเนินการแทนเราได้นะครับ อืม ค่าใช้จ่ายไม่มีนะครับ แต่ในการสืบพยาน ในการแสวงหาพยานเนี่ย จริงๆแล้วก็ควรจะให้ทนายความเข้าไปดำเนินการให้ เพราะว่าหลายๆเรื่องหลายๆขั้นตอนเนี่ย เวลาซักขานถามนำถามค้านถามจริงเนี่ย เออ หลายๆเรื่องเจ้าบ้านก็อาจจะไม่เข้าใจในข้อกฎหมายนะ แต่ถ้าเป็นคดีที่ไม่ซับซ้อนมาก เจ้าบ้านสามารถทำเองได้นะครับ โดยไปติดต่อที่ศาลที่เราสร้างบ้านที่พื้นที่ในเขตอำนาจศาลที่บ้านเราตั้งอยู่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ